สวัสดีค่ะ วันนี้ทุกท่านนะคะอยู่กับส้มจี๊ดนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ รถคันนี้เลยคือ เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max ค่ะ เป็นรถที่เพิ่งเปิดตัวไปสดๆร้อนๆเลยนะคะ วันนี้ส้มจี๊ดจะพามาชมกันนะคะ กับรถรุ่น เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max คันนี้นะคะ เป็นกระบะสี่ประตูค่ะ เขาเรียกว่า Baby Raptor นะคะ คันนี้ Baby Raptor ยังไง ไปดูกันนะคะ คันนี้เครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองพัน ค่ะ สองร้อยสิบสาม แรงม้าค่ะ แรงบิดที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรค่ะ จับคู่กับเครื่องยนต์นะคะ เป็นเกียร์ สิบ สปีดค่ะ มาดูกันว่าคันนี้นะคะ นอกจากได้เครื่องยนต์ที่สุดยอดนะคะ คันนี้เป็นเทคโนโลยีของ Ford ที่สุดยอดกันไปเลยนะคะ นี่ค่ะ Ford นะคะ F O R D Ford กระจังหน้านะคะ เป็นแบบนี้ได้มาจากโรงงานเลยค่ะ ชุด เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max นะคะ Ford ให้มาแบบนี้เลย เป็นสีเทาค่ะ ให้ดูกันใกล้ๆแบบนี้เลยค่ะ ดูชายกันชนก่อน ชายกันชนก็จะเป็นสีนี้เหมือนกัน เป็นสีเทานะคะ ไฟตัดหมอกมีมาให้แล้วค่ะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้า แอล อี ดี Projector ค่ะ ไฟ Daytime เป็น แอล อี ดี ค่ะ ด้านข้าง คิ้วล้อสีเทาติดตั้งมาจากโรงงานค่ะ สุดยอดมากๆ ดูตรงนี้ แม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วค่ะ มาพร้อมกับอะไรคะ นี่ยาง บี เอฟ Goodrich ค่ะ Ford ให้มาเลยนะคะ รุ่นนี้ บี เอฟ Goodrich ค่ะ ซีรีส์เบอร์ยางนะคะ อยู่ที่ สองหกห้า ค่ะ สองหกห้า เป็นยาง แอล ที สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด เป็นยาง All Terrain ค่ะ เอ ที นะคะ สามารถลุยได้ทั้งถนนดำนะคะ แล้วก็ถนน ออฟโรด ก็ด้านใต้ท้องนะคะ ของรถรุ่นนี้ค่ะ ก็จะมีแผ่นปิดใต้ท้องนะคะ ตรงนี้ค่ะ ยาวไปถึงข้างหลังนู่นเลยนะคะ ประมาณตรงนี้นะคะ ไม่ถึงเกียร์ แล้วก็ นี่แตนแตนทำไมเป็น Baby Raptor นี่ค่ะ เพราะว่าเขาให้โช้คค่ะ โช้ค Fox เป็นแบบ monotube ค่ะ เป็น สองจุดศูนย์ โช้ค Fox ทั้งสี่ต้นเลย ซ้ายขวา จริงไหม อันนี้ด้านซ้าย ไปดูด้านขวา นี่ค่ะ เป็นโช้ค เห็นไหมเอ่ย มืดนิดนึง โอเค ไปดูด้านในกันบ้างค่ะ ด้านข้างนะคะ เป็น bi-turbo กระจกข้าง เป็นสีเทาดำพร้อมไฟเลี้ยว มือจับนะคะ ตัวนี้ก็เป็นระบบทัชนะคะ ปลดล็อก ล็อก บันไดข้างค่ะ เป็นโลหะนะคะ สีดำค่ะ ลักษณะพื้นผิวจะเป็นแบบทรายๆนะคะ สีดำพ่นทรายๆ เวลาเราเหยียบเนี่ยก็จะกันลื่นด้วย ภายในนะคะ แผงข้างนะคะ เป็นหนัง เป็นไฟฟ้านะคะ กระจกไฟฟ้า ไฟหน้า มีระบบออโต้ ปัดน้ำฝนออโต้ให้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เราสามารถปรับระดับความสูงต่ำของไฟหน้าได้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วนั่งกี่คนก็ปรับได้เลย ไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะคะ ไฟปรับสว่าง ความหน้าของหน้าจอก็ปรับตรงนี้ค่ะ กระจกข้างพับปรับได้ อันนี้พับกระจกค่ะ มาดูพวงมาลัยกันบ้างค่ะ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้าค่ะ ผ่อนแรงด้วยไฟฟ้า มีปุ่มควบคุมความเร็วนะคะ Cruise Control ค่ะ แล้วก็จำกัดความเร็วค่ะ ด้านซ้ายของพวงมาลัยก็จะเป็นปุ่ม รับวางสายโทรศัพท์บนพวงมาลัยค่ะ ปรับเสียง สั่งงานเสียง ปรับพวกคลื่นวิทยุนะคะ ข้างบนนี้จะเป็นไมค์ค่ะ บนหลังคา ตรงนี้จะเป็นไมค์ หน้าจอเป็นระบบปฏิบัติการ Sync สาม เชื่อมต่อสมาร์ทโฟน Apple CarPlay Android Auto นะคะ มีระบบช่วยโทรออกฉุกเฉินอัตโนมัติให้กับคุณลูกค้าด้วย Air Auto แยกอุณหภูมิให้ข้างซ้ายและขวาค่ะ คนซ้ายร้อนคนขวาหนาว ปรับแยกกันได้เลยค่ะ เวลาเราจอดรถก็สามารถจะดู YouTube ได้นะคะ เป็นภาพเป็นวิดีโอได้ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ เป็นเกียร์ออโต้สิบ สปีด หัวเกียร์ก็สามารถตั้งค่าบวกลบ หมายความว่าเราสามารถปรับเปลี่ยนเกียร์เองได้นะคะ ตรงนี้ ก็จะเป็นบวกกับลบนะคะ มี overdrive นะคะ ระบบเกียร์เนี่ยเขาจะเป็นแบบก้าวกระโดดนะคะ ไม่ได้ขึ้นทีละหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ การขับเนี่ยจะขับเบานุ่มนะคะ รอบเขาจะแบบขึ้นแบบสบายๆเลย แล้วก็เป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อค่ะ ก็ใช้งานง่ายๆค่ะ แค่ใช้ปลายนิ้วนะคะ หมุนไปตามโหมดที่เราต้องการขับขี่ค่ะ ขับสองเราก็ปรับ สอง เอช นะคะ ขับถนนปกติ ขับสี่ความเร็วสูงเราก็หมุนได้เหมือนกัน แล้วก็ขับสี่ด้วยความเร็วต่ำเราก็ปรับเป็นขับสี่ความเร็วต่ำได้ มีระบบนะคะ ที่ช่วยนะคะ ขับเวลาที่ลูกค้าลง จากเขาเนี่ยก็กดปุ่มนี้ได้เลยค่ะ สังเกตหน้ารถจะทิ่มลงแบบนี้ จะใช้งานฟังก์ชันนี้ก็กดปุ่มง่ายๆเลยค่ะ รถเป็นกุญแจรีโมทแล้วก็ระบบปุ่ม สตาร์ท นะคะ กดได้จากตรงนี้เลยนะคะ อยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ ปุ่ม สตาร์ท เบาะหนังเป็นเบาะหนังผสมกับเบาะ Alcantara นะคะ มีโลโก้ เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max นะคะ เบาะหนัง Alcantara แบบนี้ช่วยในเรื่องของการยึดตัวนะคะของคนขับนะคะ กระชับให้อยู่กับเบาะนะคะ เวลาที่เราขับรถด้วยความเร็วสูงค่ะ เบาะสามารถปรับระดับความสูงต่ำนะคะ พนักเอนแล้วก็เลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้จากตำแหน่งตรงนี้เลยนะคะ จะเป็นเหล็กยาวๆแบบนี้ค่ะ แป้นเบรกและคันเร่งค่ะ เป็นแบบสปอร์ต เป็นสีเงินๆแบบนี้ค่ะ ด้านบนค่ะ เป็นกล่อง Switch Bank นะคะ Switch Bank นะคะ เป็นช่องที่ต่อไฟอะค่ะ เป็นช่องต่อไฟต่ออุปกรณ์เพิ่มเติม อย่างเช่นเราต่อไฟบนหลังคาไฟเพิ่มเติมก็สามารถจะเชื่อมตรงนี้ได้เลยค่ะ เรียกว่าออกค่ะ จะมีออกทั้งหมดหกช่องตรงนี้ เราต่อเพิ่มไฟอะไรเพิ่มเราก็มาต่อเข้า กล่องที่ Ford ให้มาได้เลย บาร์หลังค่ะ เป็นบาร์เหล็กขายาวแบบนี้ ติดตั้งมาให้จากโรงงานค่ะ พร้อมกับไฟเบรกดวงที่สาม liner ติดตั้งมาให้เรียบร้อยค่ะ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นสติกเกอร์ Ranger เป็นสีดำค่ะ กันชนท้ายพร้อมเซ็นเซอร์ถอยค่ะ สี่จุด โลโก้นะคะ สติกเกอร์ เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max ช่วงล่างเป็นแบบแหนบซ้อน แล้วก็เป็น monotube มี sub tank นะคะ โช้ค Fox สองจุดศูนย์ monotube พร้อมกับ sub tank ค่ะ ส่วนยางอะไหล่นะคะ ก็จะเหมือนกับตัวรถเลย เป็นยาง บี เอฟ Goodrich ค่ะ ยาง All Terrain แล้วก็มาพร้อมกับล้อแม็กค่ะ น้ำมันเติมน้ำมัน บี ยี่สิบ ดีเซล รองรับน้ำมัน บี ยี่สิบ นะคะ รถไม่ได้ล็อกฝาถังก็สามารถกดเปิดได้เลยแบบนี้ค่ะ สำหรับราคาของรถคันนี้นะคะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวส้มจะพามาดูนะคะ ด้านหน้าห้องเครื่องนะคะ นิดนึง เราต้องเปิดด้านในกันก่อน เมื่อกี้บอกไปยังเอ่ย แป้นเหยียบคันเร่งนะคะ เป็นแบบสปอร์ตมาดูฝากระโปรงด้านหน้าค่ะ มีอะไรกันบ้างห้องเครื่อง นี่เรามีโช้คคู่หน้าให้แบบนี้นะคะ เมื่อกี้ส้มใช้มือเดียวเปิดนะคะ ก็คือดันตรงสีเหลืองๆตรงนี้ แล้วก็ฝากระโปรงหน้าเนี่ยที่มีน้ำหนักค่อนข้างมากนะคะ ก็เด้งขึ้นไปได้เลยนะคะ เพราะว่ามีโช้คคู่หน้าให้เป็นแบบนี้ค่ะ แผ่นปิดนะคะ ห้องเครื่องสีดำมีให้กับคุณลูกค้าแล้ว น้ำยาหล่อเย็นนะคะ น้ำมันเบรก ห้องเครื่องก็จะแน่นๆกันหน่อยนะคะ แบตเตอรี่นะคะ กล่องฟิวส์ ที่จะให้ดูคือตรงนี้ค่ะ ที่ติดตั้งเพิ่ม ต่อกับกล่อง Switch Bank นะคะ ตรงหน้าบริเวณคอนโซล ตรงนี้ใช้เชื่อมต่อพวกไฟที่ลูกค้าติดตั้งเพิ่มเติมค่ะสำหรับรถแนวออฟโรดก็จะติดพวกไฟสปอตไลท์ติดไฟอะไรบนหลังคาเนาะ ทำให้ไฟมันอาจจะไม่พอไฟเกินเนาะเราก็สามารถจะเชื่อมต่อกับ ไฟชุดนี้ได้เลยนะคะ กล่องตรงนี้ได้เลย ติดตั้งมาให้ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นรถที่น่าใช้ค่ะ แล้วก็ จัดว่าคุ้มนะ ราคาแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท สีก็เบื้องต้นแจ้งมาว่ามีประมาณ ห้า สีนะคะ ก็คือสีน้ำเงินค่ะ สีแดงนะคะ แล้วก็ สีขาวค่ะ สีบรอนซ์แล้วก็สีเทานี่เทาก็ต้องรอดูว่าเป็นเทาแบบไหนนะคะ ก็วันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กับช่อง YouTube ส้มจี๊ดนะคะ Ford ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะมารีวิวรถใหม่ๆนะคะ รีวิวรถให้ดูเรื่อยๆ แล้วก็รถแต่งสวยๆนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะกับการรับชมนะคะ บ๊ายบายและสวัสดีค่ะ